รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งยังใช้ได้อยู่เสมอ วันนี้เราลองมาเช็คสไตล์การลงทุนของตัวเองกันค่ะว่า ของเราเป็นสไตล์การลงทุนแบบไหน เพื่อจะได้ลงทุนให้เหมาะสมกับตัวเองและไปฟังรายละเอียดกันในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Money JourBelle กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการลงทุนนะคะ สิ่งแรกที่หลายๆ คนย่อมนึกถึงกันอย่างแน่นอนนั่นก็คือผลตอบแทนใช่ไหมคะ แต่ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งเช่นกันค่ะ ที่เราจะต้องนึกถึงก่อนที่เราจะลงทุนหรือว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นลงทุนแล้วนะคะ เหมือนที่เวลาที่เราจะไปเปิดพอร์ตกับธนาคารเขาก็จะมีเป็น checklist ให้เราเช็คใช่ไหมคะว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่และอยู่ที่ระดับไหนเพื่อที่จะได้เลือกลงทุนกันได้อย่างถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆลองมาเช็คกันดูค่ะว่าสไตล์การลงทุนของเพื่อนๆเป็นแบบไหนกันนะคะโดยสรุปทั้ง 4 รูปแบบของการลงทุนมาให้นะคะ ลองมาดูรายละเอียดกันค่ะว่าสไตล์การลงทุนของแต่ละคนเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหารายละเอียดกันนะคะ ยังไงฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Money JourBelle กันไว้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่สไตล์ที่ 1 เลยนะคะ นั่นก็คือสไตล์สายอนุรักษ์นิยมค่ะสำหรับสายอนุรักษ์นิยมนะคะ ก็จะเน้นความผันผวนของพอร์ตที่ค่อนข้างต่ำนะคะ ก็คือจะลงทุนที่มีความผันผวนต่ำผลตอบแทนก็จะต่ำไปด้วยเช่นกัน และในทางกลับกันความเสี่ยงต่ำโอกาสในการขาดทุนก็จะต่ำไปด้วยเช่นกันค่ะสำหรับสายนี้นะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการลงทุนที่ออกแนวเป็นของตราสารหนี้นั่นเองค่ะ เพื่อนๆลองดูกันนะคะว่าอยู่ในสายนี้หรือเปล่านะคะ มาต่อกันที่สายที่2นะคะสำหรับสายที่ 2 นั่นก็คือสายของนักปราชญ์นั่นเองค่ะสำหรับสายนี้นะคะก็จะผสมผสานก็คือจะมีจุดสมดุลระหว่างการลงทุนที่เป็นในส่วนของตราสารทางการเงินและหุ้นนั่นเองค่ะสำหรับสายนี้นะคะ ก็จะเป็นสายที่ต้องการผลตอบแทนที่มากกว่าสายอนุรักษ์นิยมนะคะ และจะมีการปรับพอร์ตปรับสมดุลระหว่างพอร์ตของตัวเองบ่อยมากขึ้นกว่าที่เป็นสายของอนุรักษ์นิยมนะคะ แต่ก็ยังคงที่จะควบคุมความผันผวนของพอร์ต ก็คือจะยังควบคุมในเรื่องของความเสี่ยงที่จะยังให้เป็นในส่วนของความเสี่ยงที่เป็นความเสี่ยงต่ำเหมือนเดิมนะคะ สรุปสำหรับสายนักปราชญ์นะคะ นั่นก็คือจะเป็นสายที่มีจุดสมดุลระหว่างการลงทุนทางตราสารทางการเงินและหุ้นนั่นเองค่ะ และจะมีการปรับพอร์ตบ้างเล็กน้อย แต่สุดท้ายแล้วก็จะยังคงควบคุมความผันผวนของพอร์ตตัวเองที่ให้อยู่ในระดับต่ำค่ะ และสำหรับสายที่ 3 นะคะ ก็คือสายนักรบค่ะสำหรับสายนักรบนะคะ จะเป็นสายของกลุ่มคนที่จะหาผลตอบแทนจะไม่ใช่แค่ภายในประเทศแล้วนะคะ แต่ว่าเขาจะหาผลตอบแทนที่เป็นทั่วโลกค่ะ แต่ก็จะยังมีการปรับสมดุลของพอร์ต โดยมีการเพิ่มตราสารหนี้เข้าไปในพอร์ต เพื่อเป็นการ balance พอร์ตนั่นเองค่ะ และสำหรับคนสายนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างใช้เวลาในการศึกษาหาข้อมูลหรือว่าการลงทุนของเขาพอสมควรหรือว่าเยอะเพิ่มขึ้น มากกว่าสายที่เป็นสายของอนุรักษ์นิยม และสายของคนที่เป็น นักปราชญ์นั่นเองค่ะ สรุปนะคะสำหรับสายนักรบนะคะ ก็คือเขาจะเน้นในการหาผลตอบแทน จากทั่วโลกค่ะ และจะมีการปรับกลยุทธ์เพื่อที่จะให้ผลตอบแทนเป็นไปตามที่เขาคาดหวังนั่นเองค่ะ และสำหรับสายสุดท้ายนะคะ ก็คือสายของ Adventure ค่ะสำหรับสายนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสายของคนที่เล่นจริงเจ็บจริงค่ะ เรียนรู้เข้าใจรายละเอียดถึงความเสี่ยง เข้าใจถึงความเสี่ยงทั้งหมด และมีประสบการณ์ในการลงทุนที่สูง แตกฉานในเรื่องของการลงทุนและหมั่นศึกษาหาความรู้อยู่สม่ำเสมอตลอดเวลานะคะ มองจากภายนอกจะรู้สึกว่าเป็นคนที่กระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่สำหรับภายในใจแล้วนะคะ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งสงบสำหรับการลงทุนนะคะ ก็จะลงทุนในหุ้น 100% นั่นเองค่ะ ซึ่งจะต้องเป็นบุคคลที่สามารถรับความเสี่ยงได้สูงมากเลยนะคะ ที่จึงจะสามารถลงทุนในสายของ Adventure ได้นะคะ ครบแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ 4 สไตล์ของการลงทุนนะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ ถ้าลองฟังแล้วรู้ว่าตัวเองเป็นแบบไหนลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างจะได้แชร์ข้อมูลกับเพื่อนๆท่านอื่นกันได้เลยนะคะ ก็เราไม่สามารถคาดเดาได้นะคะว่าตลาด ของการลงทุนจะเป็นอะไรหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เรารู้ได้อย่างแน่นอนนั่นก็คือสไตล์การลงทุนของตัวเองนั่นเองค่ะ และถ้าหากเราทราบสไตล์การลงทุนของตัวเองนะคะ มันก็เหมือนที่สุภาษิตที่เขาชอบพูดกันนั่นก็คือรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนั่นเองค่ะ ก็คือเรารู้ตัวเราว่าเราเป็นแบบไหนเราก็จะได้เลือกลงทุนให้อย่างถูกต้องให้ตามความเหมาะสมของตัวเองนั่นเองค่ะ ถ้าหากเราทราบแล้วนะคะ มันก็จะช่วยให้เราสามารถลดความเสี่ยงจากการลงทุนผิดพลาดได้นั่นเองนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ หากใครมีข้อสงสัยหรือต้องการ สอบถามข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เช่นกันนะคะ ยังไงจะมาทยอยตอบคอมเมนต์เราหรือตอบคำถามให้ตามที่เพื่อนๆได้ถามกันมานะคะ ไม่ว่าคุณจะเก่งสักแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้นำความรู้ความสามารถที่คุณมีไปลงมือทำไปลงมือปฏิบัติจริง คุณจะไม่มีวันเก่งขึ้นในเรื่องนั้นอย่างแน่นอน ในเรื่องของวินัยการเงินก็เช่นกันนะคะ ถ้าคุณลงมือทำลงมือปฏิบัติบ่อยๆ คุณ ก็จะเก่งขึ้นในเรื่องนั้นเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เราอยากเห็นคนไทยไม่มีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Money JourBelle กันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ